สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนค่ะ นักเรียนคะเราหยิบแบบฝึกทักษะภาษามานะคะ เล่มนี้นะคะ แล้วเราก็เปิดมาหน้า 42 นะคะ หน้า 42 หน้า 43 นะคะ มีแบบฝึกให้นักเรียนทำนะคะ เขาบอกว่าเลือกคำที่มีสระเหมือนกันเขียนลงในบ้านแล้วฝึกอ่านค่ะ มีคำที่เขากำหนดมาให้นะคะ มีคำว่ามออีมี ปออูปู สออีสี ดออูดู ดออีดี รออูรูนะคะ มีคำสระอีกับสระอูค่ะ นักเรียนก็เลือกคำสระอีนะคะ มาเขียนลงในบ้านนี่3คำนะคะ เลือกคำสระอีมานะคะ แล้วก็เลือกคำสระอู มาเขียน3คำนะคะ เสร็จแล้วระบายสีบ้านให้สวยงามนะคะ พอมาหน้านี้เขาบอกว่าให้นักเรียนทำวงกลมล้อมคำที่มีสระอี และทำสี่เหลี่ยมล้อมคำที่มีสระอูค่ะ มีประโยค4ประโยคนะคะ ในตัวปูนะคะ อารี มี ปู นา คำไหนที่มีสระอีวงกลมนะคะ คำไหนที่เป็นสระอูทำสี่เหลี่ยมนะคะ ประโยคต่อมานะคะ ภูผาไม่ตีงู คำนี้มอไอไม้ไม้เอกไม่นะคะ นักเรียนสะกด มีไม้เอกด้วยนะคะ พ่อแม่ดีใจ ได้ดูแลตา นักเรียนเลือกเลยนะคะคำที่เป็นสระอีทำวงกลมล้อมรอบ คำที่เป็นสระอูทำสี่เหลี่ยมล้อมรอบนะคะ สวัสดีค่ะ